ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย หรือ เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย ที่ประเทศคูเวตจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง แปด ตุลาคมนี้ ซึ่งทีมชาติไทยจับสลากอยู่ในสาย เอ ร่วมกับ สาม ทีมจากอาหรับอย่าง เจ้าภาพคูเวต อิรัก และโอมาน FutsalCorner วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่า สาม คู่แข่งของทัพโตเล็กช้างศึกอย่าง คูเวต อิรัก และโอมาน มีขุมกำลังที่น่ากลัวแค่ไหน และสถิติพบกับทีมชาติไทยเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ เริ่มกันที่เจ้าภาพทีมชาติคูเวต ภายใต้การคุมทีมของริคาโด คามาราโซบราว คาคาว กุนซือชาวบราซิล ที่เข้ามายกระดับทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด วางรากฐานมีระบบลีกที่แข็งแกร่งมากขึ้น ส่วนในระดับทีมชาติ ลงอุ่นเครื่องอย่างสม่ำเสมอกับทีมชั้นนำของโลก หวังพาทัพโตเล็ก อัลอัสร็อก กลับมาอยู่ในระดับแถวหน้าของทวีปเอเชียอีกครั้ง ส่วนขุมกำลังของทีมชาติคูเวต นำทัพโดย อับเดลรามานอัลทาวิล พ่อมดฟุตซอลของคูเวต ยูซุฟอัลคาลิฟา อับดุลเราะห์มานอัลมัสบาฮี อามัดฮายัต ซาเลอัลฟาเดล โดยมีโมฮัมหมัดอัลฮาซิม ในด่านจอมหนึบเป็นปราการด่านสุดท้ายที่ไว้ใจได้ ล่าสุดคาเขายกพลพาลูกทีมไปฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นที่ประเทศสเปน เพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุด ก่อนลุยถ้วยเอเชีย ส่วนสถิติที่พบกับทีมชาติไทย ดวลแข่งกันทั้งหมด เก้า ครั้ง ไทยชนะ แปด ครั้ง และคูเวตชนะ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดที่พบกัน สอง เกมติดที่ประเทศไทย ในปี สองพันสิบเก้า โต๊ะเล็กช้างศึก ชนะ สี่หนึ่ง และนัดที่สอง คูเวตชนะ สามต่อหนึ่ง มาต่อกันที่ทีมฟุตซอลทีมชาติอิรัก ที่เดินหน้าพัฒนาฟุตซอลอย่างจริงจัง โดยมีเป้าหมายชัดเจนคือ ผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกให้ได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมดึงตัวซาเอดโมฮัมหมัดนาเซมอัลชาเรีย กุนซือมากฝีมือ อดีตโค้ชทีมชาติอิหร่าน เข้ามารับงานคุมทีม ส่วนตัวผู้เล่น ฟุตซอลทีมชาติอิรัก เรียกนักเตะชุดที่ดีที่สุดเข้ามาฝึกซ้อม เพื่อเดินทางไปอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานและเลบานอน นำโดยแข้งแกนหลักอย่าง วาลิดคาเลด ไฮเดอร์มาจิด ราฟิดฮามิด ซาเลมไฟซาล อาลีเชฮับ ฟาฮัดมิทาก และมุสตาฟาไฮซาน โดยสถิติการพบกันของทีมชาติไทยกับทีมชาติอิรัก แปด เกม เป็นการเจอกันในศึกชิงแชมป์เอเชียทุกครั้ง ผลปรากฏว่าทัพโตเล็กช้างศึกข่มมิตร เอาชนะได้ทั้ง แปด ครั้งที่พบกัน ครั้งล่าสุดที่เจอกันในรอบเพลย์ออฟตั๋วฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยเอาชนะรวด สอง เกม โดยนัดแรกชนะ เจ็ดสอง นัดสองชนะ สี่ศูนย์ หากนับรวมกับชุดเล็ก ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ รุ่นมูฮัมหมัดอุสมันมูซา เคยแพ้ทีมชาติอิรัก สามเจ็ด ในศึกชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ปิดท้ายที่นักสู้ชุดแดงทีมชาติโอมาน นำทัพมาโดยยูนิส อัลฟาดี ที่คุมทีมมาหลายปี พร้อมพาทีมลงอุ่นเครื่องอย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดยกพลมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศไทย อุ่นเครื่องแพ้สโมสรการท่าเรือ สองต่อห้า ส่วนขุมกำลังนำมาโดยซาเมอร์อัลบาลูชี กัปตันทีมตัวเก่ง อิซาอัลบาลูชี มูฮันนาดอัลชิบลี คาฟานอัลมาวาลี มานซัวอัลฮาดี มัวตาซิมอัลชามซี และฮิชามอัลวาไฮบี ผู้รักษาประตูจอมหนึบยืนเฝ้าเสา โดยมีผู้เล่นกลุ่มนี้รวมตัวเล่นด้วยกันมานานอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ส่วนสถิติการพบกันของทีมชาติโอมานกับทีมชาติไทย พบกันมาทั้งหมด สาม ครั้งในเกมอุ่นเครื่องทั้งหมด ไทยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นัด โดยเกมล่าสุดที่พบกันในปี สองพันยี่สิบสอง ศึก เอ็น เอส ดี เอฟ Invitation สองพันยี่สิบสอง ไทยเสมอโอมาน หนึ่งต่อหนึ่ง โปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง หรือฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศคูเวต ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง ยี่สิบ ตุลาคมของทีมชาติไทย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สามทุ่ม อิรักพบไทย วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้าทุ่มห้าสิบห้า ไทยพบเจ้าภาพคูเวต วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สามทุ่ม ไทยพบโอมาน หากชอบเรื่องราวของฟุตซอล สามารถติดตามได้ที่ช่องช้างศึกทุกสัปดาห์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาวิดีโอใหม่ก่อนใคร
เรามีบัตรช้างศึก Rabbit Card เอาใจคอบอลทีมชาติไทย กับลวดลายสุด limited ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี สั่งซื้อได้ที่ Facebook ช้างศึก และไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ห้ามพลาดสินค้ามีจำนวนจำกัด